ด่านนี้อีกแล้ว
อะไร
ในแมปโคตรสว่าง
ด่านที่เราโดนเชือด
อะไร
ด่านเดิม
อ๋อ
ล็อกเครื่องวะ
มึงเอาอะไรมา
วิวหัวใจดังมาก
กลัวไม่อดควรมา
ตัวอะไรอ่ะ
เออ
คือเอา
อุ้ย
เอาแมวด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
ได้เห็นกูได้ไง
อ๋อไอ้ทิมไอ้วิ่งจิ้ม ไอ้จิ้ม
เออ
ดีเจนเหรอ
ไอ้ตัววิ่งจิ้ม
มันเป็น มันเป็นตุ๊กตาเลยอะ
วิ่งจิ้ม วิ่งจิ้ม
เหี้ย
เอาแล้วจิ้มรัวๆไม่แต่มันจิ้มมันจิ้มเรื่อยๆนะเว้ย
จิ๊บจิ๊บ จะตายปะ
ก็น่ะเราก็เจ็บแบบแผลจนจะตายอย่างนั้นอะแล้วเราก็จะร่วง อ๋อมันอยู่ใต้บ้านเหรอ
ใช่ใกล้แล้วล่ะใกล้โดนเราแล้ว
ใช่ถ้าไม่รักษาตัวเอง
เป็นตุ๊กตาเลยนะเว้ย
อ่ะต้องรีบรักษาตัวเองนะไม่งั้นร่วงนะ
กินโคตรน่ากลัว กูกลัวเลยเนี่ย
โผล่มาเขายังไม่ได้ปั่นเลยอ่ะ
อืมมันย่อใส่มันย่อแล้วก็วิ่งจิ้มอะ สัตว์ไอ้กระต่าย
เดี๋ยวใช่เป็นกระต่าย
น็อตน็อตไปไหนอ่ะ
น็อตหลุดดิ
วิ่งแบบไม่รอฮิวเลย
คิวไม่ได้ก่อนถอยกันมา
น็อตฮิวไม่ได้ก่อน
ฮิวเราอ่ะหมายถึงฮิวเรา
นี่ก่อนหลอดจะหมดแล้ว
ก่อนจะล่วงอะนะโอ้ย
ไม่ต้องสนฉันอ่ะ ไม่ต้องสนฉันก็ได้
แม่งเอ้ย
ไงก็มีใครเห็นใจอยู่แล้ว
ฆาตกรมันเห็นปะตอนก่อนล้ม
น่าจะเห็นนะ
ไอตัวแม่งเป็นตัวตุย แกตุยอย่าบอกเห็น
ใครอยู่ใกล้ก่อนปะ
มันเดินออกไปแล้ว
ใครอยู่ใกล้ก่อนปะ
อันอยู่อันอยู่
อ่ะ
กูด้วยมั้ย แต่กูไม่เล่นอ่ะ เจ็บทีเดียวตาย
ใช่ แต่มันวิ่งเร็วมาก
ใช่แล้วถ้าวิ่งเร็วมากหลบไม่ได้หรอกนะ
โอ้มันเลือกเราอีกแล้ว
เฮ้ยมันค่อยๆย่องมันค่อยๆย่องอยู่
อะไร ย่องย่องมาหาเราแล้ว
เอ อย่องให้มันหยุดโยก
อยากพับไม้ใส่โอ้โหตีทีกูตุก
จ้องจ้องจ้องให้มันจุดโชค ตัวเต็มไฟถอนไหมครับ
เออ
ถอนแม่งเลย
หมดเลย แต่ฆาตกรเห็นกูต้องมี
เนี่ยดูเราไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ
ใช่กอนโดนบุรีแน่
เห็นมีบอลโรไทม์ เอ้านี่ไม่ใช่ทางเข้าบ้าน นี่ไม่ใช่ทางเข้าบ้าน เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ลาก่อนว่ะเราเสียชีวิตแล้วปะเนี่ย
เอ้าเอ้า มันเป็นไรมันค้างเหรอ ทำไมมันหยุดวะ
เฮ้ยดวงกอนยมคิว
โอ้ย
เมื่อกี้มันเป็นไรมันมันค้างเหรอ
รู้แต่มันเห็นคนฮิว
เห็นอ้ำเหรอ
ไม่เห็นนั่น
อ๋อ
ใครอะมึงใครเนี่ยงานเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่กู
ที่กูฮิวอยู่เนี่ย ก่อน
ชื่อจ๋า
โคตรทื่นเลยนะ
ยังไม่ได้ปั่นเลย เครื่องตรงไหนวะ
โคตรทื่นเลยนะ
ฮะ
ฮะ
ไม่เป็นไรอยู่ดีก็เจ็บ
ก่อนโดนก่อนโดนอีกแล้ว
ฮะ what เดี๋ยวอะไรวะ
พออยู่กูเลย
ทำไมก่อนเจ็บอ่ะ
ไม่
เป็นไรปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราเจ็บอะ
ทำไมก่อนก่อนเป็นไรเนี่ยก่อนโดนฟันบลูทูธเหรอ
เดี๋ยว ไอ้ไอ้นี่โกงละไอ้นี่โกงละไม่ใช่ละ
เอ้า
what เราเจ็บได้ไงเนี่ย แบ่งปันความเจ็บปวดเหรอ
เจ็บกันหมดเลยเอ้าเฮ้ย
แต่น้อย
ฮะอะไรวะ
กูยืนอยู่นี่
เราเราเรากำลังงงอยู่อะไรวะเนี่ย
เอาแล้วแล้วก่อนทำไงมีฮิวตัวเองปะ วัด มือโดน
จู่ๆเราซ่อมเครื่องอยู่ดีจู่ๆเอื้อ
ก้อนไปไหนเนี่ย
ใช่นี่ก็เจ็บบลูทูธ
เจ็บบลูทูธป่ะก่อน
นี่ตีบลูทูธอะสัตว์แบบปามีดใส่ก่อนไป
ถนนถนนถนน ถนนเครื่องที่เสร็จอะ
มันหากูไม่เจอเว้ย
เอาลัง เอาที่
สวัสดีครับน้อง
ใครอะ
โอ้โห น้องมึงอยู่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฮึบ
ได้กูอยู่แรงจัด
โอ้โหเอาแล้ว
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
อยู่ อยู่ไม่ได้ ตรงนี้เสร็จหมดแล้วใช่ปะ
เขาเตรียมปลอมนะเว้ย
ใช่
แล้ว
แต่ตรงนี้ตีแล้วมันต้อง ไล่คนอื่นต่อนี่
ทำไมอ่ะอ๋อรอยเจ็บเอง
มันตีให้ล้มไม่ได้ตอนวิ่งเร็ว
อยู่อ้ามเหรอ
ใช่เราเล่นอยู่
กูต้องมีตัวนั่นน่ะไอ้ perk ของมึง perk ตัวนั่นน่ะที่มันกัดไม้
โหลดแล้ว
เอ้ยหลุดว่ะ
ตอนนี้อ้ามอยู่ตรงไหนอะ
เราอยู่ไอ้บ้านที่ก่อนเคยจำได้ไหมที่ก่อนจะส่องไฟฉายลงมา
อ๋อโอเค ข้างหน้าเอาเลยนี่หว่า
ใช่
เราก็มาแล้ววะ
เนี่ยจะไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวก็แย่แล้ว
<laughs> ไม่หวั่นไหว
เหี้ยกูต้องมาข้างหน้า
ปั่นเครื่องอยู่บ้าน
ไม่ไล่ ไม่ไล่กูต่อ
อ่านไม่ได้เลยว่ะแม่ง แป๊บนึงอยู่ตัวเองอยู่
เฮ้ยเฮียไล่แล้ว ทางไหนไว้
เสร็จนะนะจะเสร็จแล้วนะยิงปอง
ออกไป
เสร็จเลยนะกูเสร็จเลยปะ
เชิญเลยก็ได้ไม่ไล่แล้ว
อันอยู่ข้างล่างใช่ไหมอันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
<laughs> แอบมาเจออีกแล้วว่ะ เฮ้ยอันเดี๋ยวมันจะมาเลย
เปิดประตูเลยปะ
อ่านมามาอ่านอ่านมามาอ่าน
เตะประตูเลยนะ
อ่านไปอ่านไปอ่านไป
เอาเลยเอาเลย
เตะประตูเลยนะ
เออ
อ่ะฮะ สวัสดีครับ
นี่นี่คืออะไรอ่ะ กูยังไม่เปิดประตูเลยนะเด้งนั่นอ่ะ
เปิดเลยเพื่อน
เด้งกูดาวแล้ว
ฮะ
หันไปไหน
ประตูอ๋อล็อกประตูวะ
ประตูไหนอะอยู่ประตูไหนกัน
อ่า
ประตูตรงม้าสนามบิน
ประตูที่ไม่ใช่รถตำรวจอะ
โอเค
ลองโดนยังอ่ะมีโดนปะ
มันอย่างนี้เลยนะ
โดนแล้วเพื่อนไม่เป็นไร
มาดิ เคลียร์
ไม่มีไม่มีโดนละ
โอ้โหตีแบบวิ่งตี
<laughs> กูอยู่มึงไม่ได้ไง <laughs> ให้มึงอยู่
จะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอล้างแค้นดิ
เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา
ไอ้เราโดนมาละ
โดนวะเนี่ย เลยยังยัง
โดนโดน
นึกว่าโดนแล้ว
กูโดนกูก่อนซะแล้วไอ้สัตว์ยี่ที่หัวกูอะ
ภาพจำยังชัดเจน
คลิปนั้นดังเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
เออ
ไม่ได้ กูแรงไม่บวกด้วยสัตว์ปั่นแต่เครื่อง
เฮ้ยแล้วหนึ่งทำได้แค่นี้เองเหรอ
ก็ทำได้แค่เนี้ยอ้ำอ้ำจะทำไมอ่ะ
เออไม่ใช่มันไม่ได้มาถึงกรหมายถึงฆาตกร
โอเคครับ
เอามา เนี่ยอ้ำ search อยู่เนี่ยว่าวิธีกำจัดยุงเนี่ยจะซื้อที่ดักแมลงวันไฟฟ้าละ
ยุ่งแต่แมงวันเลยสัตว์
แมงวันนี่เหี้ย เฮ้ยต้องเก่งกว่านี้นะหนุ่ม
นี่ perk ไม่ดีเลย
มันโดนเลยเนี่ยอันบ้านหลังบ้านทีเดียวหาไม่เจองงเออไปเลย
อืม
มันเจอแล้ว
อืม
ขี้เกียจไล่ไล่ไม่ได้แต่อันเนี้ยมันเร็วจังหวะวิ่งอะ
เชียร์
Give it to me like.